ไปเรื่อยๆผมก็อย่านะจนใจสิขาดแล้ว อิมินาสกาเลนะพุทธังปูเชมะอิมินาสกาเลนะธัมมังปูเชมะอิมินาสกาเลนะสังฆังปูเชมะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาตายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาตายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาตายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้นปาตมัมปีพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่งปาตมัมปีธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่งปาตมัมปีสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่งทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สองทุติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยมปีธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยมปีสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สามปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทั สมาธิยามะพวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยามุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันตี คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันตีจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุวิปติปฏิปาหายสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายปริตังปโรธมังคลังวิปติปฏิปาหายสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายปริตังปโรธมังคลังวิปติปฏิปาหายสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาสายปริตังปโรธมังคลังสาธุสเกกาเมจรูเปสิริขิกรตเตจันตริเกวิมาเน ทีเประเตจคาเมตรุนาคาเนเกหวตุหิเกเต ภูมาชยันตุเทวาจรทราวิสเมยคาคันธาปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนรวจนังสาธโตเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา